นะครับว่าจะกี่โมง
เขาไปบอกยาย
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งนู้นนะครับก็หายายบุญ
นะ ตั้งแต่
เย็นๆนะครับหลังจาก4 โมงเย็นหรืออาจจะเป็นทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มอันนี้แอดยังไม่รู้นะครับเนาะ
โทรศัพท์เองโยกเรา
สวัสดีครับวันนี้นะครับเดินทางมานะครับที่หลุมกระดูกผีพันปีนะครับ
อามีกิ๊กบ่
ร่างทรงนะครับยายบุญนะฮะเดินทางมาทำพิธีขอโชคลาภนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ ผมเลขก็เข้านะครับ แล้วก็ FC หลาย ๆ คนก็ต่างได้รับโชครับลาภกันร่วมกันนะครับ ผมกับคุณยายบุญนะครับ ผมวันนี้ก็ไม่พลาดยายก็เดินทางมาที่
เทียนก่อนครับ
หลุมกระดูกผีพันปีนะครับ
ลมมันแรงบ่
คุณรัตนาเนี่ยพูดถูกใจมาก ผู้เบาเรือหน่อย เถ่าสำนีเพราะท่านแล้วเด้อสิเถ่าไปหนาอยู่
อย่าเพิ่งโทรนะครับ ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
ที่เจ้าทาง
ไลฟ์สดอยู่เด้อ
ขอหวยขอโชคขอลาภ ยายบุญ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับยายบุญนะ
ผมไลฟ์สดอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เดินทางมาดิ่งไม่รถมาเลย
โอ้ยมันบ่
อยู่ที่หลุมกระดูกผีพันปีนะวันนี้นะครับ ขอโชคขอลาภร่วมกันนะครับกับ FC นะขอให้โชคขอให้หมานะฮะงวดนี้
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็เต็มๆนะฮะ
ก็โทรหาผม
ฟังรวยๆ
สาย
นะครับ
ก็ไม่สายแล้วล่ะจะเที่ยงแล้วมั้ง
นี่เป็น
ยาย
คุณแม่บุญนะฮะ
4 โมง
ร่างทรงนะฮะ
ยายบุญโทรหาผม
กำลังจุดธูปจุดเทียนนะครับ เพื่อที่จะบอกกล่าวเจ้าที่
ด่วนเลยนะครับ
บ่ายโมง
วันนี้ก็
แต่เมื่อวานใช่ไหม
กำลังอบรมอยู่ข่าวแลนมาเลยข่าวแห้งลงหอดโทรศัพท์ไปสองเครื่องอยู่ในห้องประชุม
เพราะว่าเราไม่มีโปรแกรมว่าเราจะมาตรงนี้ไง เพราะว่ายายบุญแกก็ไปสองที่แล้วนะครับ
ใช่
นะครับ ตอนนี้ยายบุญก็กำลัง
พิธีอยู่ครับ
ทำพิธีบอกกล่าวนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง
ที่เจ้าทาง
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เจ้าของที่คุณจริน
ครับ
มาแล้วนะ
มาแล้ว
เตรียมตัว
ไปคุยแล้ว
จัดการเองเด้อ
ไม่รู้เรื่องเลยเลย
ไม่รู้เรื่องเลยเด้อเราเปลี่ยนทันนะ
ของมาแล้วใช่ไหม นะครับเจ้าของมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ต้องถามเจ้าของด้วยนะครับมาทำอะไร
เจ้าของมาแล้ว
ยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มร้อนนะสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ
เข้างานกินเหล้าไม่เด้ง
ที่ เข้ามารับชม
เขาเดินแล้วก็มาเอาอีก
น้องมิกน้องมิก
ครับผม
ขึ้นก่อน
ทางนู้นครับ ตอนเนี้ยทำงานก็จะลำบากนิดนึงต้นเถียงนา ไปแย่งกันเดี๋ยวจะลงนาเขานะครับ
เดี๋ยวดูคุณแม่บุญนะฮะกำลังจุดธูป
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมมาอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ไปไม่ได้ครับเป็นคันนาเล็ก
ไปเราตามยายบุญ
ตามยายบุญไปครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ว่าไง
เอาเว้นเลยจัด
บ่เข้าแล้วพ่อยายบ่ให้เข้า
ฮะถ้าคุณเป็นยังไงเนาะเนาะ
เอาโลด
เข้าโลด
เอาให้มันแม่นเลย
เอาเข้าบ่
แม่นแม่น
ยายปุ้น
แม่เลย
เจอคอยมา
ให้แม่นแม่ให้แม่นตลอดเบิ่งเลยพี่อันนี้เบิ่งโทรศัพท์เอาเลยเลย
ตลอด
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เจ้าของนาไหนยกคายให้
อ้าวเจ้าของน้ำมายก
เจ้าของนา
ขายให้แม่หนึ่ง
เอ๊บ
นะเอบ
เจ้าของนาเวน
โอ้มันยกขันดอกไม้ให้ยายก่อน
มาเตือนบานโมบางตัวแทนเด้อพี่พรึกกี่ปรับขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตอ่ะ
อ้าวยกพานให้ยายปุ้นติดติดติดอาสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ขอให้ยายปุ้นนี่ทำพิธีวันนี้ให้ได้โชคสามตัวตรงๆ ให้ชาวบ้านได้เฮกันทั้งหมู่บ้านอีกรอบ
ได้มาพึ่งพาใส่เนาะ
วันนั้นลงเลยได้ลาวเลยนะ
โอเควันนั้นได้ลาวใช่ไหม
วันนั้นได้ลาวกันเลยนะลงเลยได้ลาวเลย
ขึ้นมันลุงตีเต๋อลุงเคลือนกเคลือนู้น
วันนั้นลงเลยได้ลาวเลยนะครับวันนั้น
อะไรอยู่เนี่ยขอโทษเด้อขอโทษเด้อค่ะ เอาวางไว้ขอโทษเด้อตักลึงเอาขอโทษเด้อค่ะ
ป้าน้อย เงียบนะวันนี้นกเคลือนู้น
เสียงถ้าเสียงหายบอกกันด้วยนะ
บาทเมียอะไร
นะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมด้วย
โอ้ยอะไรวะ
แชร์คนละ5แชร์คุณบุญ
โหล
เอา5แชร์พอนะคนละ5แชร์พอ
สองเชฟ
คนละ5แชร์พอครับคนละ5แชร์
เสียงเป็นยังไงบ้างครับถ้าเสียงก็โอเคบอกด้วยเด้อ
ก็จะมี
บอกด้วยนะครับ
นะใครมีไฟแช็กบ้างถืออยู่เมื่อกี้หายหมด
ได้ยาย
ไฟแช็กมีไหม
เอาไปเช็คบ่
ไฟแช็กนั่งกระตามมาก่อน
นี่ไปเช็ค
เพิ่งใส่ไมค์นะครับเพิ่งเสียบไมค์
เฮ้ยยังไม่เอา
รอจ้ารอเสียงโอเคนะครับใครพิมพ์บอกโอ้ขอให้มีโชคเด้อ
ตั้งกล้องแล้วก็ลุกออก
เสียงโอเคเนาะ
ไม่มีไมค์ครับขอไป
ชัดเจนจ้าโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผมคุณ
เอารับโทรศัพท์หน่อย
สมชายเนาะขอบคุณครับผม เสียงโอเคจ้าอ่ะขอบคุณครับขอบคุณที่บอกกันนะครับ
แชร์กันบ้านขอบคุณที่กำลังใจในการแชร์กดหัวใจให้กันรัวๆเลยครับกดหัวใจให้รัวๆเลยอย่าลืมส่งดาวนะใครมีดาวขอเป็นดาวอังคารนะครับ
อย่าดึงนะอย่าเอาไว้ดึงนะ
เดี๋ยวตอนนี้
มาคิ้วแต่ว่า
แม่บุญกำลังสื่อครับ
คอยถือว่าไป
ได้ได้
คืออะไรนะ
อยากเองได้
เอ้ายายบุญโทรศัพท์แล้วทีนี้บอกโทรไปบอก
แก
กองสลากบอก
ไม่แก
คุยกับเจ้าที่
คุยกับเจ้าที่สื่อกับเจ้าที่
อะไรวะ
อ๋อคิดว่าจะโทรไปบอกกองสลาก
โทรมาทำไมวะ
ดังบ่อยเหลือเกิน
ฮัลโหลว่า
ญาติจากระยองโทรอีกแล้วครับ
นี่แม่กำลังนี่โมนี่โมโยเลโยเบอร์ตรง
บังไหมท่าน
อ้วน
เรื่องมวยหน่อย ไอ้ใจน้อยจะมีโทรศัพท์
มาแล้วนะทยอยกันมาเรื่อยๆครับทยอยกันมาขอเลขเรื่อย
โทรบอก
ตีน
ๆกว่าจะถึงครับตามทุ่งนา
สามดอกเนาะเทียน
กาที่ดงกัวชุดพละดงบุญใจ
ตัวเด็ดๆครับ
ครับทุกคนเด้อพี่น้อง
วังวังวังโอนโจ500เราไปทางไหน
ยาย
เดินตัดหน้า
เดี๋ยวขอนั่นหน่อย
ไอ้โจแอร์เบอร์อันเรา
วางไว้นั่นแหละ
ผมไลฟ์สดอยู่ด้วยแล้วผมพูดกับอันนี้
มันมีอยู่บาจาน
เดี๋ยวไอ้ โอเด้อ
เอาไปใช้ใคร
โทรศัพท์มีเครื่องเดียวล้วงไว้ใน
ติดจุดทูปมันมีอยู่เรามัน
โทรศัพท์ไว้อยู่โรงแรม
ตอนนี้นะครับยายกำลังทำพิธีนะฮะ สาธุสาธุครับใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุร่ำร่ำรวยรวยด้วยกันนะครับผมในงวดวันที่1นี้นะฮะ1 กรกฎาคมนะครับผม ขอให้มันหมานปังๆนะครับผมร่ำร่ำรวยรวยนะครับ
โมนี่เด้อ
มาผู้ใดยังบ่ช่วยนาสการินะตังพุทธัง
จ้าโอ้ใส่หลายๆจ้า ตาน้อย จ้า
อิมินาสการินะตัง
โทรไป โทรยังไงก็หาเบอร์
สาธุ
เงียบกริบ ว่าเงียบกริบ
สาธุ
สาธุ
สาธุเด้อ
สาธุสาธุครับ FC ท่านไหนที่มารับชมแล้วนะครับ ผมก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับผม
สาธุแล้วก็แชร์กันไป
เป็นไงพี่สมุทรงวดที่ผ่านมาก็เต็มๆเนาะสามตัวเนาะ
เต็มๆครับ
ความฝันเนาะที่เข้าฝันยายนะครับเต็มๆเนาะ
เต็มๆเลยตรงๆเลย
งวดนี้ยายบอกว่าต้องมาไม่มาไม่ได้แล้ว
สาธุยา
สาธุสาธุ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรม
เอ้ยกันเนาะเรียกแม่ตาทองบัดแกบาน
กาเมสุริชาชราเวรมณีสิกขาปะ
วันนี้ชาวบ้านมากันประมาณ 50-60 ชีวิตนะ
นะครับผม
มารอลุ้นนะ
ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะปิด
สัมพุทโธ
เจ้
เปลี่ยนอะไร
วันโม
เจ้ามือมา
สวากขาโตภควตา
ปรากฏตัวแล้วหนึ่งคน
รอตัวเลขครับผมสามคนมันเพิ่งเกิด ไม่ค่อยได้
ทุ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 สาธุ
มาแล้วมาแล้ว
สาธุสาธุ
มาแล้วมาแล้ว
สาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีจันทร์เทวจันดิน ขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีคือ ไม่ได้มาลุบหลู่ไม่ได้มาล่วงเกิน มาขอดีๆ ขอโชคขอลาภให้แก่ลูกแก่หลานนะนะพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี กระดูกคนโบราณมาขอโทษขอโชคขอลาภนะ อติมะตังโกโสเอมังปุปะนะตังเกเสมังปะละตุอิกิกะมะอังโกโตเอเสเมกิลมะกะลนาเตเอเกมัง จุกะมังโกโตเอมัง บอกให้ทำบุญทำบ้านทำบ้านยกศาลให้ก็ไม่มีใครยกให้
ได้นิดน้อย
ได้นิดน้อยได้นิดน้อยยกบ่เป็นยกบ่ได้
ไม่ได้ เอออย่างนะคุณยาย
ได้หน่อย
เออแต่งตัวช่วยนะหนูยกสารบาทโดยคนเจ้า
ยกศาลถ้ายกให้จะถูกสามตัวเลย
เลย
ยกไหมยกไหมยกไหมงวดนี้ยกไหมถ้าถูกเยอะ
ถ้าถูก
เยอะ
โอเคจะยกให้
ยกคนเดียวไม่ได้นะ
ต้องทุกคน
ทุกคน
ทุกคน
รับปากนะ
ลำบากเจ้าของนาจะยกทุกคนค่ะ
ให้ยกบ้านยกศาลให้เขา เขาผลเปียกไม่มีที่อยู่อาศัย จริงๆไม่ได้โกหกนะลูกมันเป็นความจริง เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวกำลังหาอยู่ว่าเลขมันจะออกตัวไหน เลขมันจะออกตัวไหนเลขมันจะออกตัวไหนดูก่อนดูก่อนดูก่อนนะอย่าเพิ่งเร่งนะใจเย็นๆไม่อย่า เพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งดูก่อนนะเงียบเงียบหน่อยนะ เงียบเงียบเดี๋ยวยายจะนั่งสมาธิดูก่อน
เงียบเงียบครับ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
นิดเดียวแป๊บเดียว
ดึง
มันจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้อยู่ที่ปู่นะ อยู่ที่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีอยู่ที่คนโบราณ อยู่ที่กระดูกคนโบราณกระดูกคนโบราณให้แม่นก็คือแม่น
ให้แม่นๆแหละเนาะลูกหลานก็ลำบากยากจนทุกวันน่ะ ลูกหลานก็ลำบาก
อันนี้อะไรลูก
เลขสี่
เลข
สี่
สี่
อันนี้อะไร
อะไร
เลขเก้า
เลขเก้า
49
49
49นะไม่ฟันธงว่าบนหรือล่าง ไม่ฟันธงนะไม่บอกว่าอันนี้คือล่างอันนี้คือบนไม่บอกนะ
ครับ
เอาเลยเอาจริงๆไม่ใช่เอาเลย
ครับ
49
ครับ
ไม่บอกนะว่าคือบนหรือล่างไม่บอกนะลูกไม่บอก ไม่บอกให้ตัดสินใจเอาเองถ้าบอกถ้ามันผิด ไม่ได้เราไม่บอก ปู่ไม่บอกปู่ย่าตายายเขาไม่บอกเขาไม่ให้บอก เป๊ะเป๊ะเลย49 49
ครับ
49นะจำไว้
ครับ
เดี๋ยวหาให้อีก
หาสาม
ตัวบอกครับ
ได้ปลูกสัตว์
ยังไม่เข็ดหรือไง
<laughs>
ไม่เข็ดหรอก
แน่ได้สร้างตรงนี้ศาลเจ้าอะไรตรงนี้นะ
สองมานะลูกสองมาสองมาสองมา
บอกให้ตรงๆจะได้สร้าง
สองมาสองมานะงวดนี้สองดังจริงๆ2 2 2เดี๋ยวให้ดูแม่นแม่นก่อน
ครับ
2 2 2 2 2 4 9 2 4 9 2 4 9นะลูกนะ2 4 9ถ้า9 4 2ก็ได้ อันนี้พลิกไปพลิกมานะ พลิกไปพลิกมาอย่าให้บอก ทุกคำนะอย่าให้บอกนะว่าเราเป็นคนฉลาดแล้ว
ครับ
ไม่ใช่โง่เหมือนเดิม ฉลาดขึ้นและฉลาดขึ้นดูอีก
2 4
2 4 9
ครับผม
2 4 9เดี๋ยว จดไว้หรือยังลูก
เขียนไว้
จดแล้ว2 4 9นะ
ครับ
อันตัวนี้มันดังแรง ตัวนี้ดังจริงๆ ดัง
249
ดังนะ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 ดังจริงๆนะคนโบราณสมัยปู่ย่าตายายดังนะดังนะดังนะหวยนี่ดังนะรีบซื้อนะลูกรีบซื้อเอาเดี๋ยวจะไม่ทัน เหลือกี่วันเหลือกี่วันลูก เหลือกี่วัน9ตัว9มันเป็นเลข6ก็ได้นะลูก จำไว้นะ9มันพลิกเป็น6ก็ได้นะ
จ้า กลับกัน
กลับ9มันคือ6ถ้าเอาไปก็6446
ครับ
ถ้า9อ่ะ9449ถ้าพลิกขึ้นบนมันเป็นเลข6อย่างโง่
เอาอีกแล้ว
อย่างโง่นะ6446จำไว้สองเลขคือ94แล้วก็64จำไว้นะอย่างโง่29ก็26เอ้า เขียนไว้เลยลูก
29ก็26
29 26เอ้าเขียนเดี๋ยวจะไปซื้อไม่ทัน ไปหารีบหาลอตเตอรี่นะ คราวนี้ ปู่บอก คนก็สมัยปู่ย่าตายายกระดูกคนโบราณเขาว่าจะให้แม่น
ครับผม
แม่นจริงๆแม่น
ครับ
ขอให้แม่น
แม่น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 พลิกไปพลิกมานะ
ลูกหลานมันลืมตาอ้าปากได้ลืม
พลิกไป เอาเลยเอาจริงๆไม่ได้โกหกแล้วเวลาถูก
ไม่ไปมาบอก
ขอให้ลูกหลานได้ลืมตาอ้าปากได้
เวลาถูกอย่าลืมนะ
ไม่ลืม
แล้วเดี๋ยวยังหาอีกนะลูกยังหาอีกสองตัว
สองตัว
สองตัวนี่สามตัวได้แล้วเขียนไว้หรือยัง เขียนไว้หรือยัง อติมะปังโกละโมโกอีกังโกละเมเจียอังโมโกละปะละปองละเปียละปะละปีละปีละปังละปอละเปียละละ
สาธุ
ช่วยละมีกูอุกิละมะอังโกเจียอังโกลิชินะอังโกโปเลอีลังโกจีอังโกมาลอยโก
ครับ
หาดูก่อนนะลูกใจเย็นๆหาให้เห็นก่อนหาให้เห็นก่อนเปิดดวงเปิดโชคเปิดบารมี
ขอมีดวง
เปิดดวงเปิดโชคเปิดบารมีให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาให้แก่มนุษย์มนาด้วยนะมนุษย์มนายังไม่อยากได้หวยอยากได้ของร่ำของรวย เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีทรัพย์สมบัติของปู่ย่าตายายทรัพย์สมบัติของคนโบราณ เปิดให้แก่มนุษย์มนาเปิดให้แก่มนุษย์มนาก็เอาไปใช้ได้ใช้ทุกคนถ้าไม่เปิดมนุษย์มนาไม่มีไม่อาจมีไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเปิดให้เปิดให้
สาธุสมถ้าขอว่าอันนั้นเจ้าของที่ สิมีโชคมีลาภบอ มีโชคมีลาภบอเจ้าของที่ไหที่หน้านี่นะ เบิ่งให้แน่ เด้อ
35ลูก
สองตัว
สองตัว35
สองตัว 35
เจ้าของทีเด้ อ
35 จด
ยาย
ว่าเจ้าของทีเด้อ
ไว้ จดไว้จดไว้อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
ไม่ได้พูดจ้ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆขอให้ยายบุญออกก่อนนี้กำลังหาหวยให้ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานนะ
อย่ารู้ดีกว่าร่างทรง
อย่าเพิ่งพูด
อย่ารู้ดีกว่าร่างทรง
สอง
35ลูก
35สองตัว
35 สองตัว
สองตัว35
ครับสามตัวก็คือ249
249 246
อู้มันได้เลย
249 246
6กับ9ตัวเดียวกัน
เอ้าก็เวียกหลับเนี่ยตะโกน
ครับ
นะครับ
โมน
35 เนาะ
เอาเขียนไปอีกใบหนึ่งเลย
35ลูก
249
35
เจ้าของ
246
ล่าง 35
ที่
บ่
จังไดจังไดก็
จำไว้นะ
ครับ
ขอให้เจ้าของที่เลย เจ้าของที่นี่เลย
คุณเฟอร์บี้เนาะนะครับ 249
จิมะปองโกเลชีระอังโกเลปีอามังโกเขียนไว้หรือยังลูกเขียนไว้
นะครับแล้ว
เขียนไว้
หรือยัง
ก็ 35 เด้อนะครับ
ก่อนครับ
อ้าวเขียนแล้วเขียนแล้วเดี๋ยวงวดนี้
เขียนแล้วครับผม ครับ
เดี๋ยวยา เดี๋ยวปู่หาให้ก่อนปู่ดูว่ามันจะเข้าแรงเท่าแค่ไหน
ครับ
ก็ส่ง
ถูก ถูกแน่นอนถูกแน่นอนลูกถูก เอาที่ไหนก็ต้องถูกทุกที่ เอาที่ไหนถูกทุกที่ไม่ได้โคไม่ได้โม้
ใช่ครับคุณเฟอร์บี้เนาะ
ไม่ได้โม้นะพูดเรื่องจริง
ครับ
ไม่ได้คุยด้วย ไม่คุยไม่คุย
ไม่ขึ้นไม่ลงตัว
อันนี้แล้วแต่ลูกจะบอกทุกอย่างเดี๋ยวมันพลาดอีก ไม่บอกนะลูกไม่บอก
โอ้
ครับ
ยแม่นอยู่แล้ว
ไม่บอก ไม่บอกลูกพลิกเอาไป
ระดับแม่บุญอ่ะแม่เลยแม่นแม่นแม่น
ถ้าคนมีสมองรู้จักซื้อ
แม่นจริงๆ
ถ้าคนไม่มีสมอง ไม่ได้ตังค์เขานะลูกจริง
แม่น
แน่นอน
แม่นครับว่าจะไหนเนาะ
มันตันที่สามมันก็ดับ
แม่น แม่นจริงๆ
วันนี้วันพระ
ครับ โอ้ วันพระตัวนี้
วันพระ
อ้าวเพิ่งรู้ตัวนี้ว่าวันพระนี่
วันนี้วันพระนะลูก
โอ้แม่นคักใดนี่
แน่นอนจริง
ขอให้
ครับ
ๆจริงๆนะถ้าถูกโทรไปบอกด้วยนะ
ครับ
แล้วรีบทำให้เขาเดี๋ยวจะอย่าให้เขาทวง
อืม
ยายบุญมา4 ครั้งนี้แล้วเข้าทั้ง4 ครั้งก็ดูนะถ้าไม่เชื่อ ฟันธงเลยฟันแน่นอนมั่นใจ
ครับ
ยายบุญมั่นใจว่ามันต้องเข้า
ครับ
ต้องเข้าแน่นอน เข้าจริงๆไม่ได้โกหกนะลูกเอาเขียนไว้หรือยัง
สวนแล้วสวนแล้ว สวนแล้ว
แล้ว พอหรือยังลูก ไม่ต้องคุยมากไม่ต้องคุยมาก ไม่ต้องเอามากไม่ต้อง
แม่น
อีสายอีสายบอกว่าเดี๋ยวจะขอเข้าตรง
คุยมาก อ้าวเขียนหรือยัง
เขียนแล้วครับ
พอหรือยัง
ยาเอ้ยพอแล้ว
ครับ
พอหรือยังมีอะไรถามอีกไหม
พอแล้วจ้าก็ให้หมดแล้วเนาะ
โอ้ยเจ้าของเขาก็มีโชคทุกวันนะลูกเขาไปทำงาน
เอ้ยเขามีโชคทุกวันเลยเจ้าของเขานู่นนั่ง
เราไปทำงาน
เขาจะมีโชคเขามีทุกวันนะลูกถ้าไม่ได้ไป
อยู่นู่น เอ อ เขาไปบอกไอ้หนูตั้งแต่เช้ามืดเลยก็ไปบอกว่าป้าถ้าหนูไม่ไอ้ถ้าเขาไม่ได้มาป้าไปแทน
มีโชคอะไร
บอกพี่เขียนอะไรเข้าที่
เด้อ เขาไปบอกอ่ะเนี่ย
พอใจไหม
พอใจ
อ้าวรีบไปซื้อรีบไปซื้อนะ
ขอให้เจ้าของที่ โอเค
รีบไปซื้อ
ครับ
จ้าจ้า
นะเดี๋ยวไม่ได้นะ
สาอันนี้ทุเด้อ
ใต้ดินเขาอั้นแล้วนะลูกนะระวังให้ดีอั้นแล้วไม่เหลือ
อันแล้ว ครับ
ตัวไหนก็อั้นหมดแหละ
คือสิอันเร็วแท้เนาะนี่เนาะ
เอาก็หวยมัน แรง เข้า จริง พอหรือยัง
ครับพอแล้วครับ
เลขสองตัวได้แล้วเลขสองตัวก็คือ 35
พอแล้ว สองตัว 3553
ครับ 3553
พลิกไปพลิกมา
ครับ สามตัวก็คือ
สามตัว264 269โอ้249
249
264
กับ264
กับ264 249 264
เอาพิมพ์ให้หน่อย 249กับ 264ครับ
คือยาย กลัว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 มนุษย์
ได้หยังเนาะ
249กับ 264
กลัวกลัว
ได้
ไม่รู้
แล้วก็ 35 อ่ะ
น้ำใสม่าน
ว่าเลข 9 กับเลข6
พิมพ์ตามด้วยสาธุ
ถ่าย
มันตัว
สาธุใครพิมพ์
รูป
เดียวกัน
ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
พี่น้ำ FC ป่ะ
ถูกแน่นอน
ครับ
พี่น้ำ FC
รีบไปซื้อรีบไปซื้อ
โอเค FC
รีบไปซื้อ
รีบไปซื้อนะเดี๋ยวมันอั้นหมดนะอั้นหมดไม่ได้นะ
ครับ
อย่าโทษยายนะยายไม่รู้นะยายให้แล้ว
พาไปซื้อครับผมพาไปซื้อครับ 249
249
ไม่อย่า
264
269 246
2
29อะไร49
249
269
กับ 269
โอ้2 อะไร249 246
9กับ6มันกลับตัวเดียวกัน
กับ ตัวเดียวกันอ่ะ
โอเคตัวเดียวกันโอเคนะ
อ๋อให้เป็นจังซี่บ่
จ้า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 
9กับ6 ตัวเดียวกัน
ขยับมาทางกลางให้ผม
ตัว
ลูก
หน่อยครับ
โอ
เดียวกัน้ 9กับ 6ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมครับผม
9กับ 6 ตัว
ประมาณนี้เด้อ
ท่านใดที่เข้ามารับ
เดียวกัน
นี่นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยว
ชมแล้วนะครับผมก็ ดูนะฮะฟัง
ซูมให้เบิ่งก่อน
ฮะเดี๋ยวผมจะซูมเลขนะฮะ
เนี่ย ยายบุญให้แบบนี้ให้ไป
เลขยายบุญ
FC เบิ้งคู่มือ
ตัดเล่นเอา
ดูเด้อไปตัดเล่นเอา
เลย
ให้
FC
นะครับ
ไปตัดเล่นเอา
แคปไว้นะครับแคปไว้
249
แคปไว้ด้วยนะครับ
เอ้าอันนี้เอา6ไว้46
249กับ55นะ
249 246แล้วก็
246และ 35
6กับ9 ตัวเดียวกันก็อย่าลืมกลับเด้อ
35
35
9เป็น6เป็น9
แล้วแต่คนแล้วแต่ดวง
กลับบอกกลับก็แล้วแต่เด้อ
แล้วแต่ดวง
ดูนะครับผม
กันคนไหนโง่ไม่ต้องกลับถ้าคนไหนฉลาดก็กลับเอา
ครับ
โอ้ไม่ต้องกลับ
ถ้าคนไหนโง่ไม่ต้องกลับเนาะยายเนาะ
โง่ไม่ต้องกลับ
คนไหนโง่ไม่ต้องกลับ
คนไหนฉลาดก็กลับเอา
คนไหนฉลาดก็กลับเอา
กลับเอา
อ๋อครับ
เลขสวยนะเนี่ยเลขสวยนะ
เลขสวย
เลข
เงา
เลข
ไม่ใช่ไม่
สวย
สวยเงา
สวยนะ
ก็ไม่ต้องกลับเด้อ
เงาเงา
ครับ
พอได้ยังลูก
เดี๋ยวถือให้หน่อยครับ
พอแล้ว ป
เลขสัวยนะ
งๆรวยๆเด้องวดนี้นะ
ครับ เลขสวยครับผมเลขสวยครับอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับงวดวันที่1นี้นะครับผมก็ขอให้
คุณเฟอร์บี้เนาะนะครับขอบคุณสำหรับ
ท่านผู้ชมนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม
FC ทุกท่านที่มีส่วนร่วม
นะครับ
พอหรือยัง
ก็ขอบคุณกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับก็ฝากกดติดตามนะฮะ
ช่วยกดติดตามช่องบ่าวพี นะครับก็ 2,000 sub
ช่องคุณมิก Channel นะเลขเด็ดพารวยนะครับผมเดี๋ยว
ในเวลา 21 นาฬิกา 10 นาที
ในส่วนเรื่องตัวเลขนะครับจะมีการอัปเดตเรื่องราวนะฮะ
วัน ประมาณวัน
ตัวเลขเรื่อยๆนะครับให้กับท่านผู้ชมนะที่ชื่นชอบเรื่อง
พฤหัสนะครับ เวลา 3 ทุ่ม
ตัวเลขนะเพื่อที่จะเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
10 นาทีแอด ขอบพระคุณ นะครับสำหรับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็
ขวัญกำลังใจที่มอบให้กับผมบ่าวพีเด้อนะครับ
ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมก็คง
อ่ะตัวเลขก็ได้ซ้ำนี้
ขอบคุณครับขอให้ทะลุ
ขอยุติ
นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
500,000 sub เด้อแอด
นะฮะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆนะครับในการกดติดตามในการไลฟ์สดครับทาง
ครับขอบคุณมากครับก็ขอ ให้ FC ของผมจงโชคดีนะครับกับแนวทางของ
คนมากๆนะครับ
คุณยายบุญ
ผมขอยุติ
ชาวบ้าน
นะครับที่เดิน
การไลฟ์สดไว้เพียงเท่า
ตั้งใจ
ทาง
นี้นะครับ
นะครับเพื่อ
มา
ผมขอบคุณ
ที่จะเอาตัวเลขไป
ที่
ครับ
ฝาก
หลักกิโลไม่ใช่โค้ง
เอาผู้